สวัสดีครับ DOPESTICKER นะครับ วันนี้เรามาดูการติดสติกเกอร์แบบใช้น้ำกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำการวัดตำแหน่งก่อนเลยนะครับ เพื่อให้ดูว่าตำแหน่งที่เราจะติดนั้นเหมาะสมหรือไม่นะครับ วัดทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็กึ่งกลางให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นใช้น้ำเปล่านะครับ ฉีดไปที่พื้นผิวของตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านกาวของตัวสติกเกอร์ด้วยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ พ่นไปที่หลังสติกเกอร์ แล้วก็ทำตำหนิกึ่งกลางไว้นะครับ จากนั้นเอาไปทาบที่ตัวรถได้เลยนะครับ ทาบในตำแหน่งที่เราทำการวัดไว้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำเปล่านะครับ ฉีดไปที่บนสติกเกอร์อีกทีนะครับ เพื่อเวลาเรารีดนะครับ จะได้มีการลื่นๆหน่อยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการรีดน้ำออกนะครับ จากนั้นเราลอกเทปยกที่อยู่บนสติกเกอร์ออกนะครับ ทำการเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ลอกเทปยกออกได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็มาดูรายละเอียดนะครับว่ามีน้ำในสติกเกอร์เหลือไหม เราก็ทำการรีดออกให้หมดนะครับ เก็บรายละเอียด เช็ดงานให้เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นสติกเกอร์เบอร์โทรนะครับ ของเราติดแบบแห้งได้เลยนะครับ เพราะว่าชิ้นเล็ก ติดง่ายเลยครับ ถ้าแบบแห้ง ชิ้นใหญ่เราอาจจะต้องใช้น้ำสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการติด ถ้าใครไม่มั่นใจก็แนะนำให้ใช้น้ำครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สติกเกอร์ EV บ้านกล้วยนะครับ สนใจติดต่อ DOPESTICKER ได้ครับ ขอบคุณครับ